ค่ะ ตอนนี้นะคะครูก็จะมาพูดถึงสมการเชิงอนุพันธ์สามัญตอนที่สองนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้นะคะ ครูก็กำลังจะพูดถึงสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับหนึ่งและวิธีการหาคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับหนึ่งนะคะว่ามีวิธีอะไรบ้างและทำอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มดูก่อนเลยนะคะว่าสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับหนึ่งนะคะ หมายถึงจะเป็นรูปแบบ dy by dx ก็คือ diff อันดับเดียวนะคะ เท่ากับ fx y ก็คือด้านขวาจะเป็นในรูป x y อะไรอย่างนี้ก็ได้ ด้านซ้ายก็เป็น dy by dx ซึ่งหรือเราสามารถเขียนในรูปแบบได้เป็นแบบ m x y dx บวก n x y dy เท่ากับศูนย์ก็ได้ค่ะ ซึ่งสองอันนี้แบบเดียวกัน แบบเดียวกัน ซึ่งมันเกิดจากการแปลงสมการไปมาเฉยๆนะคะเมื่อ m กับ n ก็คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบของสองตัวแปรคือ x กับ y นะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ในหัวข้อถัดๆไปในรูปแบบนี้นะคะงั้นตอนนี้รู้จักมันก่อนว่าสมการเชิงพันธ์สามัญอันดับหนึ่งหมายถึงหน้าตานี้ก็ได้ หรืออาจจะไปเห็นในหน้าตานี้ก็ถือว่าเป็นสมการเชิงพันธ์อันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นตอนนี้ครูกำลังจะพูดถึงวิธีการหาคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับหนึ่งที่เรากล่าวถึงนี้นะคะ ในบทเรียนของเราเนี้ยจะแบ่งเป็นสี่หัวข้อนะคะ หัวข้อที่หนึ่งคือสมการแบบแยกตัวแปรได้ หัวข้อที่สองเป็นสมการแบบแม่นตรงนะคะ หัวข้อที่สามนี้เป็นตัวประกอบปริพันธ์นะคะ หัวข้อสุดท้ายของเราจะเป็นหัวข้อที่สี่คือสมการแบบเชิงเส้นนะคะ มันจะเป็นรูปแบบการแก้สมการเชิงอนุพันธ์หาคำตอบมีอยู่สี่แบบนี้เท่านั้นนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มวิธีแรกก่อนคือสมการแบบแยกตัวแปรได้เป็นยังไงบ้างฉะนั้นตอนนี้เขาบอกว่าให้พิจารณาสมการที่ หนึ่งจุดหก คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสมการ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องมาพยายามแยกฝั่งแล้วกันครูใช้คำว่าแยกฝั่งเนาะ เราพยายามที่จะแยกฝั่งสองฝั่งอย่างที่เห็นนะคะ ให้ฝั่ง y ก็คือ dy อยู่ฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่ง y ครูเขียนให้เห็นนะ อันนี้คือฝั่ง y เท่ากับ อันนี้คือฝั่ง x เห็นไหมคะ คือให้มันเป็นสองฝั่ง x y แยกกันเลย มันถึงใช้ชื่อสมการว่าเป็นแบบแยกตัวแปรได้เห็นไหมมันแยกสองฝั่ง แต่แต่เราจะใช้ฝั่ง y ไว้อยู่ด้านซ้าย ฝั่ง x ไว้อยู่ด้านขวาอย่างนี้ ขั้นตอนต่อมาพอเราแยกฝั่งปุ๊บนะ ขั้นตอนต่อมาเราจะใส่ตัวอินทิเกรตตัวนี้เลยเห็นไหมคะ ทั้งสองฝั่ง เห็นไหมเราใส่ตัว integrate ทั้งสองฝั่ง แล้วจากนั้นเราทำการ integrate แล้วเติมตัวแปร c หนึ่งตัว ฉะนั้นคำตอบที่ได้คือคำตอบผลเฉลยแบบทั่วไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมการนี้เห็นไหมครูครูไม่อยากให้เราต้องไปนั่งท่องจำรูปสมการเนาะเราดูก่อนว่ามันเป็นสมการเชิงอนุพันธ์อันดับหนึ่งไหมข้อนี้มันมี diff แค่ตัวเดียวเห็นไหม diff หนึ่งครั้งและ diff หนึ่งครั้งเนี่ยแสดงว่าข้อนี้เป็นสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับหนึ่ง ฉะนั้นเราก็ดูมันมีอยู่สี่วิธีทำที่สามารถ แก้สมการหาผลเฉลยนี้ได้แต่เราก็ต้องลองดูก่อนว่าข้อนี้มันแยกสองฝั่ง x y ได้ไหมเผอิญว่าข้อนี้มันแยกได้เห็นไหมถ้าครู เห็นหนึ่งลบ y กำลังสองอยู่ด้านล่างครูย้ายขึ้นไปคูณฝั่งนี้ครูจะได้เป็นหนึ่งลบ y กำลังสองคูณอยู่กับ dy ใช่ไหมคะส่วนตัวนี้ x กำลังสองอยู่ด้านขวานี้เขียนไว้ก่อนแล้ว dx อยู่ด้านล่างของฝั่งซ้ายถ้ามันอยู่ด้านล่างเราต้องย้ายไปอยู่ด้านบนก็คือ dx อยู่ตรงนี้ เหมือนกับหนึ่งลบ y กำลังสองอยู่ด้านล่างเราก็ย้ายไปอยู่ด้านบนเห็นไหมถ้ามันหารอยู่ย้ายไปคูณถ้ามันคูณอยู่ย้ายไปหารแบบนั้นเป็นต้น จากนั้นดูแล้วมันแบ่งฝั่ง y กับแบ่งฝั่ง x เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้น ขั้นตอนต่อมาคือครูจะใส่ตัว integrate อย่างนี้เลยใส่ integrate สองฝั่งของสมการ จากนั้นเราก็ทำการ integrate ตามสูตรที่เราเคยเรียนมา integrate หนึ่ง dy ต้องได้ y ใช่ไหมคะ integrate y กำลังสอง dy เห็นไหมตัวแปรเดียวกันต้องได้ y กำลังสามส่วนด้วยสาม เท่ากับด้านนี้ x กำลังสองเนี่ยเรา integrate ได้เป็น x กำลังสามส่วนสามเมื่อไรก็ตามที่เรา integrate เสร็จทั้งหมดซ้ายขวาแล้วเราเติมบวก c ด้วยอันนี้คือคำตอบ ในรูปแบบของ คำตอบโดยปริยายเห็นไหมคะมันไม่สามารถเขียน y เท่ากับได้หรอกเราก็ตอบหน้าตานี้ก็จบแล้วอันนี้คือข้อที่หนึ่ง อ่าข้อที่สองดู รูปร่างแบบนี้นะคะ dy กับ dx มันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายลบนี่เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอข้อแบบนี้นะคะ เทคนิคในการทำข้อแบบนี้คือให้เราย้ายข้างเทอมนี้ไปอยู่อีกฝั่งก่อนมันลบย้ายไปอีกฝั่งต้องเป็นเครื่องหมายบวกครูก็เลยได้เป็นอย่างนี้ ถูกไหม จากนั้นมาทุกคนเห็นเทอมที่สองตัวนี้ไหมคะ เทอมที่สองตัวนี้มันเป็นเทอมที่เป็นฟังก์ชันยกกำลังเราใช้คุณสมบัติ ของฟังก์ชันยกกำลังทุกคนเคยเรียนมาแล้วถูกไหมนั่นคือเราสามารถอ่ะครูทวนให้ก่อนที่เราเคยเรียนอ่ะ x กำลัง m คูณด้วย x กำลัง n อ่ะทุกคนจะได้มามีค่าเป็น x กำลัง m บวก n ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มันคือรูปหน้าตาด้านขวา เราต้องแยกออกมาให้มันเป็นด้านซ้ายให้ได้ฉะนั้นตัวนี้เลยครูเลยสามารถเขียนได้คือ มันได้เป็น e กำลัง y คูณด้วย e กำลัง x กำลังสอง dx ใช่ไหมคะ เทอมที่ครูขีดเส้นสีแดงมันคือเทอมนี้ที่อยู่ในวงเล็บ ซึ่งทุกตัวมันคูณกันหมดเลย ตัวนี้ก็คูณตัวนี้ คูณตัวนี้ คูณตัวนี้ มันคูณกันหมดเลย ฉะนั้นครูกำลังจะย้ายฝั่ง แยก y กับ x ให้อยู่คนละฝั่ง เหมือนเดิม dy อยู่ฝั่งซ้ายอยู่แล้ว ถูกไหม เอาเขียนเท่ากับไปก่อนจะได้ไม่งง ตัวไหนย้ายมามั่ง x ต้องอยู่ฝั่งขวา อยู่กับ dx ตัวนี้ถูกแล้ว e กำลัง x กำลังสองก็อยู่ฝั่งขวา ตัวที่ต้องย้ายมามีแค่ตัวเดียว ก็คือตัว e กำลัง y ตัวนี้ เพราะฉะนั้นครูก็ย้ายมันมาด้านซ้าย มันคูณอยู่เห็นไหมคะ ครูต้องย้ายมาเป็นตัวส่วนข้างล่าง ถ้ามันคูณอยู่ต้องย้ายมาหาร คอนเซ็ปต์มีแค่นี้เองง่ายๆ ใช่ไหม ด้านขวาตัวที่เหลือคือ x e กำลัง x กำลังสอง dx ใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูแยกฝั่งซ้ายขวาเป็น y กับ x เรียบร้อยแล้ว ครูก็ทำการใส่เครื่องหมายอินทิเกรตทั้งสองฝั่งของสมการแบบนี้ แล้วครูก็ทำการอินทิเกรตอะค่ะ ซึ่งเราจะต้องอย่าลืมความรู้เดิมของเราอะครูเขียนด้านนี้นะ ฉะนั้นตอนนี้ครูกำลังดูฝั่งซ้าย อินทิเกรตหนึ่งส่วน e กำลัง y dy อะครูเขียนมีค่าเป็นเท่ากับอินทิเกรต e กำลังลบ y dy ก็ได้ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้ทุกคนมันคืออินทิเกรตตัวแปร u นะ โดยที่ u เท่ากับลบ y นะคะ ครูก็เลยสมมติทุกคนนะ เอ่อ ครูไม่รู้ว่าเราเรียนแคลหนึ่งแคลสองกันมายังไงอะแต่ถ้าครูสอนเด็กครูอะก็คือถ้าครูเห็นในรูปอินทิเกรต e กำลัง u โดยที่ u เท่ากับในรูปแบบของ y อย่างเงี้ย หรือเป็น x อย่างเงี้ยค่ะ ครูจะอินทิเกรตได้เลยอ่ะ มันจะได้ e กำลังลบ y แต่อย่าลืมต้องหารด้วยตัวเลขหน้า y คือเลขลบหนึ่งด้วย แต่ครูยังไม่บวก c นะ ครูอินทิเกรตได้ตัวนี้ก่อนอ่ะ มันก็กลายเป็นลบหนึ่งส่วนด้วย e กำลัง y ถ้าเรากลับลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยมีค่าเป็นลบด้วยหนึ่งส่วน e กำลัง y ถูกไหมอ่ะแต่ว่าครูขอกลับมาตรงนี้นิดนึงเผื่อใครที่คือไม่เข้าใจครูนั่นเองก็คือตรงนี้ ถ้าอินทิเกรตเลยไม่ได้ ถามว่ามีปัญหาไหมไม่มีนะคะ ครูเปลี่ยนสีให้ดูอ่ะงั้นตรงนี้ทำตัวแปร u เลยในเมื่อบอกแล้วว่า u คือ e กำลังเอ้ย u จะอินทิเกรต e กำลังลบ y เนี่ย u คือลบ y ใช่ไหมคะอ่ะเราก็ทำการ diff u เทียบกับ dy เนี่ยจะเท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นจะได้ว่า dy ของเราจะเท่ากับลบ du ถูกไหมเราย้ายข้างขึ้นไปแล้วก็ย้ายลบมาด้านนี้ก็เป็น dy เท่ากับลบ du เพราะฉะนั้นเวลาเราจะอินทิเกรตตัวแปร u เราก็แทนค่าทุกอย่างเข้าไปที่นี่ครูก็เลยได้เป็นอินทิเกรต e กำลังลบ y dy เนี่ยจะมีค่าเท่ากับอะไรคะเท่ากับอินทิเกรต e กำลัง u dy มันเท่ากับลบ du เราเขียนอย่างนี้ เอาลบไปข้างนอกงั้นตรงนี้เราได้เป็นลบ ลบอ่า integrate e กำลัง u du เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับลบ e กำลัง u จากนั้นเราแทนค่า u กลับมันจะได้เป็น e กำลังลบ y ซึ่งได้คำตอบเดียวกันเห็นไหมคะเราก็เอา e กำลังลบ y ลงมาข้างล่างก็ได้เป็นตัวนี้ จากนั้นมาตัวด้านขวาล่ะ ตัวด้านขวาของเราเนี่ย ครูทดเลขไว้ให้ดูด้านฝั่งขวามือนะ อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็น integrate ตัวแปร u แบบชัดเจนเลย โดยที่ u เราต้องมโน u ขึ้นมาก่อน u มักจะอยู่ในวงเล็บอยู่เป็นอยู่ใน root ใช่ไหมคะอยู่เป็นเลขชี้กำลังเป็นค่ามุมเพราะฉะนั้นตอนนี้ u จะเท่ากับ x กำลังสองเหตุผลเพราะว่า diff x กำลังสองมันได้ x ตัวนี้คือตัวที่เหลือเดี๋ยวมันจะตัดกันได้ ใช่ไหมคะงั้นตอนนี้ครูก็ใช้วิธีตัวแปร u เนาะ du by dx จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น dx จะเท่ากับอะไรย้าย dx ขึ้นไปอ่ะจะได้เท่ากับ du หารด้วย สอง เอ็กซ์ ถ้าใครยังย้ายข้างสมการไม่คล่องฝึกย้ายนะคะ du dx เนี่ยย้ายขึ้นไปแล้ว สอง เอ็กซ์ ย้ายลงมาก็จะกลายเป็นหน้าตานี้ ครูก็แทนค่าไป integrate x e กำลัง x กำลังสอง dx เนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับ x e กำลัง u ใช่ไหม dx คือ du ส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ อย่างที่ครูบอกมันจะตัดกันได้ งั้นตรงนี้เรา integrate เราเลยได้เป็น e กำลัง u ส่วนสองใช่ไหมก็มีค่าเท่ากับ e กำลัง x กำลังสองส่วนสองอ่ะครูยังไม่บวก c นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องบวก c สุดท้ายอยู่ดีดังนั้นตอนนี้ครูก็เลยได้ฝั่งขวาว่าเป็น e กำลัง x กำลังสองส่วนด้วยสองแล้วสุดท้ายก็บวกด้วย c นี่คือคำตอบไม่ต้องจัดรูปอะไรเลยนะคะเรา integrate สองฝั่งเสร็จแล้วเราตอบได้เลย อันนี้คือตัวอย่างในข้อสอง งั้นจะเห็นว่าตัวแปร u ยังใช้อยู่ในบทนี้นะคะงั้นไปทบทวนตัวแปร u มาด้วยนะ integrate นะคะ อีกข้อหนึ่งข้อที่สามนะคะ มันเลื่อนยาวไป ข้อที่สามของเรา ก็คือเราจะหาผลเฉลยเฉพาะ เห็นคำว่าผลเฉลยเฉพาะใช่ไหมคะ แปลว่าข้อนี้มันจะมีเงื่อนไขที่ทำให้เราหาค่า c ได้นั่นเอง ไอ้สองข้อแรกมันเป็นผลเฉลยทั่วไปเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มต้นข้อนี้อ่ะครูก็พยายามจะย้ายฝั่ง เพิ่นว่าข้อนี้มัน น่าจะยาวเดี๋ยวครูขอไปเขียนใน อันนี้ดีกว่า จะได้ มีกระดาษเหลือนะคะอันนี้ข้อที่สามนะ ได้เป็น dy by dx เนี่ยมีค่าเท่ากับ y cos x หารด้วย หนึ่งบวกสอง y กำลังสอง เมื่อ y ศูนย์เท่ากับหนึ่งถูกไหมคะ อันนี้เป็นโจทย์ของเรา อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราพยายามจะแยกเทอมซ้ายขวาเป็น y กับ x นั้นครูก็ดูอันนี้ y คูณกับ cos x หารด้วยเทอมของ y เพราะฉะนั้นครูย้ายเทอมของ y ตัวเนี้ยด้านล่างก่อน มันอยู่ล่างย้ายขึ้นไปอีกฝั่งต้องเป็นตัวคูณด้านบน ทุกคนดูวิธีเขียนนะ ถ้าเราเขียนอย่างนี้แล้วเราต่อด้วย dy เลยอย่างเงี้ยความหมายเปลี่ยนถูกไหม จริงๆแล้วมันคือเทอมนี้ทั้งเทอมคูณกับ dy แต่ถ้าเราไม่ใส่วงเล็บ ตัวนี้จะเป็นตัวที่คูณกับ dy แล้วไปบวกหนึ่งเห็นไหมคะ ฉะนั้นครูจะทำสีแดงเลยใส่วงเล็บให้มันด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีค่าเท่ากับ y ตัวนี้มันอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ มันต้องอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ ย้ายไปฝั่งซ้ายมันเลยต้องเป็นตัวส่วนด้านล่าง อ่ะ ฉะนั้นตอนนี้ dx ตัวนี้บ้าง dx ตัวนี้มันอยู่ด้านล่าง มันย้ายฝั่งขวาต้องไปอยู่ด้านไหนคะ มันอยู่ด้านล่าง ย้ายไปอีกฝั่งต้องไปอยู่ด้านบนใช่ไหม dx อยู่ตรงนี้ แล้วตัวที่เหลือเขียนเหมือนเดิม แต่เขียนไว้หน้า x นะคะ เอ่อ เขียนไว้หน้า dx นะคะ อ้าวขอโทษ อันนี้มันย้ายไปแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยใช่ไหม เป็นแบบนี้ อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้พอแยกฝั่ง y กับแยกฝั่ง x เรียบร้อยแล้ว ครูก็เลยใส่ integrate ทั้งสองฝั่ง ฝั่งขวา integrate ง่ายมาก ได้เท่าไหร่คะ integrate cos x ต้องได้มีค่าเป็น sin x ถูกไหม แต่ด้านซ้ายเทคนิค integrate ของเราอ่ะ เราต้องแบ่งส่วนนะคะ เห็นไหมมันเป็นแบ่งอย่างนี้ เหมือนเป็นรูปหัวใจใช่ไหมคะ ต้องแยกออกมานะ ถ้าตัวข้างล่างเป็นตัวหารแค่ตัวเดียวแล้วด้านบนบวกลบกันอยู่อย่างเงี้ย เราต้องแยกเทอม เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายจะเขียนเป็น integrate หนึ่งส่วน y บวกด้วย สอง y กำลังสองส่วน y dy ใช่ไหมคะ ครูยัง integrate ไม่เสร็จ ครูยังไม่บวก c นะคะดังนั้นตรงนี้ หนึ่งส่วน y อ่ะ ตัวนี้ตัดเทอมก่อน มันได้ สอง y dy ใช่ไหม เท่ากับ sin x ดังนั้นตรงนี้ครู integrate ได้เป็น ln absolute y ใช่ไหมคะ integrate หนึ่งส่วน y ได้ ln absolute y บวกด้วย ตัวนี้ได้ y กำลังสองส่วนสองมันตัดกันได้ มันได้ y กำลังสอง เท่ากับ sin x บวกด้วย c อันนี้คือผลเฉลยทั่วไป จากนั้นมาโจทย์บอกว่าให้หาผลเฉลยเฉพาะ ก็เราก็ต้องใช้ใช้ตัวนี้ค่ะ ใช้เงื่อนไขของมัน เงื่อนไขของมันจะทำให้เราได้ผลเฉลยเฉพาะ ฉะนั้นเงื่อนไขตัวนี้หมายถึงอะไร ตัวนี้นะคะ หมายถึง ถ้า x เท่ากับศูนย์จะได้ y เท่ากับหนึ่ง y ศูนย์เท่ากับหนึ่งเนี่ยหมายถึง x เท่ากับศูนย์ y เป็นหนึ่งเรานำมาแทนค่าในสมการเรา y เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง x เป็นอะไรคะ x เป็นศูนย์ถูกไหมงั้นหาค่า ln หนึ่งเท่ากับอะไร ln หนึ่ง ln หนึ่งเท่ากับศูนย์ทุกคนรู้เนาะ sin ศูนย์เท่ากับศูนย์งั้นตอนนี้เราเลยได้มีค่าเป็นอะไร เราเลยได้มีค่าเป็นหนึ่งเท่ากับ c เพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ได้คำตอบนะคำตอบต้องเอา c ตัวนี้ไปแทนค่าที่นี่ งั้นคำตอบก็คืออ่า เขียนเลยนะเพราะฉะนั้นผลเฉลย เฉพาะ คือ ln absolute y บวกด้วย y กำลังสองเท่ากับ sin x บวกด้วยหนึ่งอันนี้คือผลเฉลยเฉพาะของข้อนี้นะคะ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาทำโจทย์ดูด้วยว่าโจทย์เขาถามอะไรถ้าเขาถามผลเฉลยเฉพาะต้องเอาเงื่อนไขมาทำต่อนะคะไม่ใช่อยู่ๆก็ไปตอบเหมือนแบบผลเฉลยทั่วไปแล้วก็จบแค่นี้คะแนนหายนะคะทุกคนต้อง ต้องทำตามที่คำถามมันถามนะคะอ่า งั้นตอนนี้ ครูก็ในหัวข้อต่อไปก็ อ่ะ ทุกคนดูมีแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง ทุกคนลองไปใช้วิธีแยกตัวแปรเองนะคะ ดังนั้นในวิดีโอนี้ครูขอขอจบตอนที่สองไว้อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันตอนที่สามต่อนะ